ยินเสียงอ่ะมันอยู่ตรงนี้ เฮ้ยมันมาตรงนี้แล้วทุกคน เนี่ย เฮ้ยทุกคนมันมานี่แล้ว วิ่งดิครับ เฮ้ย กับ Shadow SD1 นะฮะ วันนี้ก็ค่อนข้างจะแปลกใจนะครับผมเพราะว่าวันนี้จะพาทุกคนมาเล่นเกม ที่มีชื่อว่า Eyes นะครับ เฮ้ยอะไรครับเนี่ยเข้ามาถึงมันก็คืออะไรครับ มันเป็นณบ้านร้างแห่งหนึ่งคฤหาสน์ร้างแห่งหนึ่งนะฮะ บทที่หนึ่งครับผมเขาเรียกว่าบทกระสือนะครับผมผีเฮี้ยนแห่งคฤหาสน์ ร้างนะฮะ อืมสำรวจคฤหาสน์อ๋อมันเป็นภารกิจนะครับผมทุกคน สำรวจคฤหาสน์นะฮะผม ที่เต็มไปด้วยซากศพแล้วก็ จะทำให้วิญญาณกระสือเป็น สื่ออาฆาตนะครับผม เยือกเย็นและมืดมิดนะครับผมอ๋อมันจะเป็นด่านๆไปนะครับผมมีทั้งหมดสามสิบเจ็ดบทนะครับผม นะครับผม โอเคเรามาเล่นแบบง่ายก่อนดีกว่าเนาะถ้าเล่นแบบยากก็เพราะตอนนี้พี่ยังไม่เคยเล่นเกมเลยนะครับ พี่เพิ่งเข้ามาครั้งแรกนะครับผม เพราะว่ามีน้องๆ เอฟ ซี เข้ามาแนะนำเข้ามานะครับผมโอเค เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมบทที่หนึ่งนะครับผมไปครับผม นะครับผมก็มาเข้ามาตรงนี้นะครับหน้าของภารกิจนะฮะ เจ้าของสถานที่นี้เคยเป็นผู้ร่ำรวยมากซึ่ง นั้นก็หมายความว่ามันเป็นค่าตอบแทนที่ดี สิ่งที่ฉันต้องทำ ก็แค่เข้าไปหาความร่ำรวยจากในนั้น เขาหายตัวไปอย่างลึกลับนานแล้วเพียงแค่ฉันทำภารกิจ นี้เสร็จก็ไม่มีอะไรยุ่งยากแล้ว ก็กดสคิปไปเลยนะครับผม อืมถุงเงิน ที่ต้องหาสิบสองถุงนะครับอ๋อเข้าไปหาถุงเงินนะฮะ ก็จะเป็นมีเนี่ยเห็นไหมข้างขวาก็จะเป็นถุงเงินใช่ไหมแล้วก็เป็น ที่เป็นรูปสตาร์ที่เป็นโลโก้ของเกมนะครับ รวบรวมและใช้ อักขระดวงตาเพื่อตรวจสอบตำแหน่งของปีศาจและ หลบซ่อนจากมันอ๋อ ใช้ดวงตาเพื่อมองหาผีนะครับ จะได้รู้ว่าผีตรงไหนแล้วก็จะได้หลบซ่อนนะครับผมอ่ะ ไปนะครับผมควบคุมตัวละครด้วย ด้วย ตัวละครด้วยควบคุม เพื่อเดิน อืมตอนนี้เดินตัวนี้หันซ้ายหันขวาอืม มาโผล่ในบ้านร้างนะครับผมทุกคน ก็ค่อนข้างจะหลอนอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวขอเพิ่มเสียงสักนิดนึงเพื่อความ อืม ตอนนี้เรามาโผล่ที่ห้องโถง นี่มาโผล่ตรงห้องโถงเลยนี่นี่บังคับกันเลยชัดๆนะเนี่ย ก็มีอะไร เฮ้ย มีอะไรเหมือนจะแวบๆ เปิดได้ อุ้ย เจอถุงเงินแล้วครับผมทุกคน หนึ่งถุง ไม่มีอะไร อ๋อ สามารถเปิด เปิดหีบ เปิดอะไรได้ เปิดสมุดได้ไหม ไม่ได้นะ ตรงไหนที่มันมีแสงแสงขึ้นนะฮะ เฮ้ย มีเสียงลมที่หน้าต่าง ต้องเก็บถุงเงินให้ได้ทั้งหมด สิบสอง ถุง อุ้ย มาถึงก็ได้ เท่าไหร่ สามถุงแล้วครับทุกคน อืม นี่เปิดดูตรงนี้ เฮ้ย แต่ว่าเรารีบ ต้องรีบแล้วล่ะ เพราะว่า เขาบอกว่ามันจะมีปีศาจอยู่ข้างในใช่ไหม อืม เฮ้ย ชั้นหนังสือ เปิดเผยเนื้อเรื่องในสมุด กดเปิดสิ พวกคนพวกนี้ทำอะไรกันที่นี่ หนังสือต้องคำสาปพิธีกรรมสังเวยชีพ ดูเป็นลางไม่ดีเลย อ่ะ เฮ้ย มีกดวิ่งได้ด้วยนะครับทุกคน กดวิ่งนะ นี่วิ่งวิ่งวิ่ง โอ้ วิ่งได้สามวิ วิ่งหนี เหมือน เหมือน เหมือนเอาไว้วิ่งหนีอ่ะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวขอสำรวจแถวนี้ก่อน เผื่อมันมีอะไรตกค้างนะครับทุกคน ตอนนี้ไหม กองไฟ อ๋อ เป็นที่ น่าข้างนอกน่าจะมีอากาศ เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน เฮ้ย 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 อะไรวะ เฮ้ย ตกใจหมดเลยทุกคน อะไรมันสั่นอะ ตกใจแล้วเมื่อกี้พี่กดที่หนังสือนะ คน กดที่หนังสือนะ เฮ้ย What the fuck man โอ้โห หลอนแล้วอะ ขนาดยังไม่ออกไปนะเนี่ย ทุกคน ปะ เฮ้ย ประตูปิดเอง ตกใจหมด ไม่มีอะไรนะแถวนี้ ไปกันต่อครับผม ได้ถุงเงินมาสามถุงแล้ว เปิดประตูดีกว่า เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย เจอดวงตานะครับผม ดวงตาที่เขาบอกว่าเอาไว้ดูผีได้นะ โห โคตรหลอนนะทุกคน เดี๋ยวขอดูดวงตาก่อนนะครับ อ๋อ สามารถกดดวงตาได้ หนึ่งครั้งนะฮะ สามารถเอาไว้ดูว่าผีตรงไหนเนาะ ประตูนี้ก่อนเลย อุ้ย อุ้ย อะไรวะ อุ้ย ทุกคน มีดูแผนที่ได้ด้วยนะครับ กด เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย ยังหลอน หืม ประตูปิดเอง เฮ้ย ทุกคน เฮ้ย ขนลุกอะ เฮ้ย เก็บดวงตาก่อนเลย เอาไว้ดูนะครับ ก่อนอื่นดูก่อนเลยดีกว่า เฮ้ย นี่นะฮะ เหมือน เหมือนกับว่ามันอยู่ตรงนั้นนะฮะ โอ้ ดูได้แป๊บเดียวเองทุกคน เหมือนมันอยู่ตรงบันไดนะทุกคน ถ้ามันมาคือเราวิ่งออกไม่ได้แน่นอนนะฮะ อุ้ย ถุงเงินเจอแล้ว พี่ว่าต้องรีบแล้วแหละ เฮ้ย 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 ไม่ ไม่ ไม่ได้กดนะ อู่เดินไปตรง เดินตรงเมโน มัน มันดังเอง นี่คืออะไร ตัวเลข ได้ตัวเลขมาครับ โอ้โหขนลุกเลยทุกคนได้ตัวเลขมาอีกแล้ว ตอนเนี้ย ต้องเตรียมตัววิ่งอย่างเดียวอ่ะ คือแม่งอย่างหลอนนะทุกคนเกมเนี้ย ดูดิผ้าม่านอะไรแบบ เฮ้ยโอ้ยไม่อยากอยู่ตรงเปียโนโหเสียงดังอีกแล้วโห เฮ้ยเสียงอะไรอะ ขอดูมันมันก่อนได้ไหมมันอยู่ตรงไหนวะ มันอยู่ตรงห้องใต้ดินเหรอ โหยังหลอนเลยทุกคน แม่งอย่างหลอนเลย เปิดเกดูไม่มีอะไรนะฮะ ตอนนี้มันอยู่ในห้องใต้ดินนะ กดลูกโลกหมุนได้ด้วย ปะไปห้องต่อไปดีกว่า อุ้ย เหมือนมันอยู่แถวนี้ทุกคน มันบินไปบินมาอยู่แถวเนี้ย เข้าห้องดีกว่า อุ้ยเชี่ยยังร้อนเลยทุกคนห้อง อุ้ย อะไรวะเนี่ยเปิดดูก่อนเอ้ยได้ถุงเงินมาแล้วได้ห้าถุงแล้วทุกคน เปิดดูอุ้ยใครเปิดประตู ตกใจ เฮ้ยหาถุงเงินก่อน กดอะไรไม่ได้เลยตรงเนี้ย มีขวดเหล้าด้วย มีขยะเต็มไปหมดเลย โอ้ เหมือนแบบรกร้างมากแบบเหมือนมีคนเคยอยู่แต่ว่า เฮ้ย ตกใจ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไฟดับเฮ้ยทุกคน เฮ้ย เฮ้ย ทำไงดีวะ คือต้องวิ่งอ่ะคือถ้ามันมาคือต้องวิ่งอ่ะ กดอะไรวะเฮ้ย เสียงอะไรวะ ผ้าม่านเปิดได้ปะ โหทุกคน พี่เล่นไปขนลุกไปอ่ะบอกเลยตรงๆเลย แล้วตอนนี้มันไม่สามารถดูผีได้แล้วด้วย เฮ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ยอย่านะ เฮ้ยเหมือนมีคนจะเปิดประตู เชี่ยอย่างหลอนน่ะ โอ้ย ไปห้องอื่นดีกว่านะเมื่อกี้ไปห้องนี้แล้วไปห้องออกมาจากห้องนู้น เดี๋ยวฟังก่อนนะเหมือนมีได้ยินเสียงเหมือนคนเดิน มันไปยังวะ อ่ะเปิดไปดู อู้ยังหลอน เฮ้ยไปห้องนี้ละ ปึ๊บปึ๊บอุ้ยห้องนี้สามารถแอบได้ใช่ไหม อ๋อมันแอบได้นะ เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ กล่องพัสดุ อุ้ยอย่างหลอนน่ะคน เชี่ยเสียง โอ้มันอยู่แถวนี้แน่เลยเนี่ย โอ้เมื่อไหร่จะหยุดเนี่ย หยุดเถอะ โอ้โห เอฟ ซี มาแนะนำให้เล่นเกมอะไรเนี่ยครับ นะ อุ้ย ไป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  ไม่มีตัวอะไรนะ อุ้ย นี่อะไร โอ้ไม่กล้าไปเลยมันอยู่แถวนี้แน่เลยเนี่ย เหลืออีกเจ็ดกล่องเองอะ ไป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 ห้องซ้ายก่อนเลย เฮ้ยเปิดไม่ได้อีก เข้าดิครับ รออะไร มันต้องอยู่ห้องนอกแน่เลยได้ถุงเงินอีกแล้วทุกคน สมุด เฮ้ยดวงตาเออ เอาไว้ดูนะเวลาเราจะออกจากห้องนะ จะได้ดูอุ้ย ไฟดับอีกแล้วทุกคน แม่งอย่างหลอน เฮ้ย เฮ้ย เสียง เสียงมันอยู่แถวนี้อ่ะ คน เดี๋ยวก่อนทีวีทำไมมันติดแต่ว่ามันไม่มีเฮ้ย กดหีบอุ้ยเจอแล้วอ่ะเหลืออีกห้า เหลืออีกเท่าไหร่เนี่ยห้า ผมว่าต้องรีบแล้วแหละเกมมันเหมือนมันจะเริ่มมาใกล้เราเรื่อยแล้ว ทุกคนกดอะไรไม่ได้เลยอะ หนังสือเล่มนี้ เฮ้ยเฮ้ย เสียวอ่ะทุกคนแม่งมาเปล่าวะ เฮียเสียงมันมาอีกแล้วอ่ะ นี่อย่างหลอนเลยทุกคนนี่แค่ด่านแรกอะเนี่ย นี่รูปอะไรเนี่ยโหรูปอย่างเก่า โห ดูรูปดิ โคตรหลอนเฮ้ยกระจก โหอย่างหลอนนะทุกคน โอ้ยจะผ่านไหมเนี่ยด่านแรกเนี่ย เล่นแบบง่ายนะทุกคนนะ กดอะไรไม่ได้เลยเดี๋ยวขอดูผีก่อนนะ ที่ว่ามันอยู่แถวนี้นะ มันอยู่ห้องล่างเนี่ย อ๋อมันมันลอยไปเรามาอยู่ตรงนี้ เข้าห้องนี้แล้วกัน ไม่สามารถเปิดได้ต้องไปถุงเงินเพิ่มหืมมันอยู่ข้างล่างแน่นอนเนี่ยเราขึ้นไปข้างบนดีกว่า วิ วิยังหลอน ไปห้องขวาก่อนเลย วิ ดูก่อน ถุงเงินได้แล้ว เฮ้ยโอ้ตกใจไม่มีหนูด้วย เฮ้ย คุณคุณปะห้องเนี้ยว่ามันอยู่ห้องนี้ปะวะ โอ้ยเปิดก่อนเลยครับรีบครับรีบครับ บอกเลยว่าต้องรีบไม่มีเงิน อะไรวะ ปิดโอ้เจอถุงเงิน เฮ้ยเจออะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ มันคืออะไรอะทุกคน เปิดมาได้เป็นโน้ตบุ๊กเหรอ เชี่ยเสียงมันกระเส่ามาก เฮ้ยเฮ้ยเจอดวงตา เออ โอ้ยห้องนี้ทุกคน ดูห้องนี้ดิ เปิดได้ปะ อุ้ย ไม่กล้าไปเลยอะห้องนี้ เดี๋ยวไปห้องนี้ก่อนแล้วกัน เฮ้ย เจอดวงตาแล้ว เก็บดวงตาไว้ก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ย เข้าไม่ได้สักประตูเลย ไปครับ ไปไป ต้องรีบทำภารกิจแล้ว ตอนนี้ไม่ไม่ไหวจริงๆ กลับมาห้องเดิมปะเนี่ย วนกลับมาห้องเดิมปะเนี่ย ไม่เก็บดวงตาก่อนเลย เฮ้ยเฮ้ยเสียง เสียงมันเหมือนอยู่ใกล้ๆอ่ะ โอ้ย อะไรเขย่าอีกแล้วเนี่ย ขนลุกเนี่ย เฮ้ย เจอถุงเงินละ เฮ้ย เฮ้ย ถุงเงินถุงสุดท้าย เหลืออีกถุงเดียวเอง เอาได้ ได้สิบสองถุงแล้ว คน ต้องรีบไปแล้ว โอ้ย เก็บดิครับ รีบเก็บเลย รีบเก็บเลย ถุงเงิน เฮ้ย ถุงเงิน เจอถุงเงินเพิ่ม แต่เก็บไม่ได้แล้ว ต้อง ต้องรีบ ต้องรีบไปละ ต้องรีบไปห้อง ห้อง ห้องที่มันล็อกอะทุกคน โอ้ย แล้วแบบเจอรูปอะไรไหมเนี่ย โอ้ย ยังหลอนนะทุกคน พี่ว่าพี่รีบกลับไปห้องนั้นดีกว่า โอ้ย ยังหลอน ขอดูมันก่อนนะ มันอยู่ในห้องใต้ดินที่มี เฮ้ย โอ้ มันอยู่ห้องแรก มันอยู่ห้องแรกที่เราเข้าออกมาทุกคน อยู่ต้องให้มันไปก่อนละ โอ้ย ยังหลอน มันมาใกล้แล้วด้วย พี่ว่านะ มันอยู่ห้องแรกอะทุกคน ห้องที่มันมี อ่า มีนาฬิกาอยู่ตรงนั้นอะ โอ้ย ยังหลอนเลยทุกคน พี่ว่าต้องรีบไปแล้วล่ะ รอนานไม่ได้ เฮ้ย อยู่แถวนี้ปะวะ แดงๆอะ เชี่ย หลอนมากอะ เล่นไปขนลุกไปอะทุกคน โอ้ย เฮ้ย มันอยู่ตรงนี้อะ พี่ว่าตรงพี่ต้องอ้อมไปอะ เพราะว่าได้ยินเสียงอะ มันอยู่ตรงนี้ เฮ้ย มันมาตรงนี้แล้วทุกคน เนี่ย เฮ้ย ทุกคน มานี่แล้ว วิ่งดิครับ เฮ้ย เฮ้ย ไปดิครับ อือหือ อย่างหลอน คน เก็บดวงตาก่อน โอ้แล้ววิ่ง วิ่ง วิ่งได้แค่แบบ วิ่งได้ วิ่งได้แบบแป๊บเดียวอ่ะ คน เฮ้ย มันให้ เฮ้ย มันมาแล้ว เฮ้ย ทุกคน มาแล้ว วิ่งไม่ทัน ทุกคน ไม่มีวิ่งแล้ว โอ้ไปทางไหนวะเนี่ย ประตูทางออก โอ้ โอ้ยังหลอน มันให้เราวิ่งแต่เราวิ่งไม่ได้ มันมาใกล้แล้วทุกคน วิ่งไม่ได้ ประตูอยู่ไหน ประตูทางออกอ่ะ โอ้ โอ้ โหหลอนมาก โอ้ โอ้ เฮ้ยมันให้วิ่งอีกแล้วทุกคน เฮ้ยวิ่งโอ้ เฮ้ยเฮ้ยทุกคน เรียบร้อย โอ้ เฮ้ย ยังไงเนี่ยมันเหมือนกับว่าให้เราหลบมาอีกทีหนึ่งที่หนึ่งอ่ะเหมือนกับว่ามัน ยังไงอ่ะ มันให้เรา ให้เราแบบว่า เมื่อกี้พี่เข้าห้องไหนมาวะทุกคนพี่จำไม่ได้วะ คือมันอยู่ห้องหลักอ่ะเออเข้าใจปะ คือผีมันอยู่ห้องหลัก มาอีกแล้ว คือยังไม่มีวิ่งอ่ะถ้าถ้ายังไม่มีวิ่งอย่าออกไปเลย เธอเธอเธอยังไม่มีวิ่งอย่าออกไป พอออกไปเนี่ยคือเรียบร้อยเรียบร้อยแน่ เมื่อกี้พี่มาห้องไหนวะ ปะ ถ้ามันมีผีมามันจะให้เรากดวิ่งนะ ทุกคน โอ้แล้วแบบ เฮ้ยมันมาอีกแล้วทุกคน วิ่ง มันให้เราวิ่ง วิ่งมาห้องนี้ ขอดูก่อนมันอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงต้นไม้ โอ้มันอยู่ตรงที่มีที่มันจะมีเตียงอ่ะทุกคน เดี๋ยวรอก่อนนะ รอให้มีวิ่งก่อนนะค่อยออกไป เพราะว่า เอ้ยอะไรวะเสียงเพลง หูยังหลอน คน ขนาดขนาดไอ้นี่ด่านแรกไงเนี่ยทุกคน อู้ โอ้แล้วเสียง โอ้ย อะไรเนี่ยขยงเขย่าไปหมดเลยเนี่ย เดี๋ยวกดรอวิ่งก่อนนะทุกคน โอเคออกไป อู้อู้ยังหลอน ห้องนี้ไม่ใช่ มันดักอยู่ตรงห้องเนี้ยทุกคน คือเราต้องวิ่งอ่ะ ลงล่างดีกว่าปะ ห้องไหนวะเฮ้ยเจอแล้วอ้าวผ่านนะทุกคน ไม่นะเธอเธอนั้นจริงๆด้วยผมมั่นใจแน่สถานที่ นี้ควรถูกทิ้งร้างแต่ทำไมผมถึงเห็นเธอได้ทำไมผมยังรู้สึกได้ถึงเสียงของเธอที่ร้องเรียกผมจากเงามืด เฮ้ยเสียงอะไรอะผมควรทำยังไงสกิชต่อไปโอ้รู้สึกว่าจะผ่านด่านแรกนะทุกคน โอ้โหอย่างหลอนอะ เฮ้ย เกมมันก็ใช้ย่อยนะนี่ โอ้ย เอฟ ซี เอาเกมอะไรให้พี่มาให้พี่เล่นเนี่ย ทุกคน ยังอยู่กันดีไหม โอ้ โอ้ ไม่ธรรมดานะเกมนี้นะ บอกเลย ว่าใครเล่นแบบใครดูตอนกลางคืนก็ขอให้โชคดีนะทุกคน โอ้แบบ โดนไปหนึ่งรอบอะกระสืออะคือวิ่งไม่ทันไง คือพี่ลืมไปว่าพี่ต้องมีวิ่งใช่ไหมถึงจะออกไปไปหามัน แล้วพี่ก็ตกใจว่า ทำไมวิ่งไม่ทันวะ อ๋อมันอยู่ชั้นสองนะครับผม อืม ก็น่าจะค้างหรือเปล่า เดี๋ยว โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวขอจบ อี พี แรกไว้ก่อนนะครับผม เดี๋ยว อี พี ต่อไปเจอกันใหม่ครับผม เป็นด่านที่สองเนาะ ด่านแรกน่าจะ น่าจะผ่านแล้วนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์พี่ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับผม น่ากลัวมากๆทุกคน <laughs> อย่าดูตอนคืนนะ ผู้อย่างหลอน โอเค ทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิป อ่า แพทหน้านะครับผม ทุกคน สวัสดีครับ